สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับสู่ช่องบริหารจิตใจบริหารจิตวิญญาณครับด้วยหลักธรรมะปฏิบัติ โดยเฉพาะการปฏิบัติสมาธิจิต สมาธิภาวนาวิปัสสนาภาวนาต่างๆทั้งหมดนะฮะ ด้วยประสบการณ์เก็บความรู้ และหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่ความรู้ที่นำมาแนะนำมาเล่าสู่แบ่งปันเพื่อนๆนี้เป็นความรู้ที่ ได้รับมาจากครูบาอาจารย์เป็นความรู้ที่เรามีประสบการณ์โดยตรงในหลายๆมุมที่ไม่มีในตำรานะครับแต่หลักสูตรมาตรฐานนั้น มาตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เราเป็นนักปฏิบัติเราจึงหวังผลจากการปฏิบัติ เราไม่ได้นำ ความรู้ตรงนี้ไปสอบเป็นนักธรรมนะครับต้องอธิบายให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจนะความรู้ตรงนี้ที่นำมาเล่าสู่กันฟังนี้ไม่สามารถนำไปสอบปริยัตินักธรรมอะไรต่างๆได้เป็นความรู้เฉพาะสำหรับนักปฏิบัติที่ต้องการปฏิบัติเอาผลกันจริงๆ สำหรับท่านที่หวังผลเอาผลกันจริงๆก็ ลองฟังกันดูนะครับหลายๆอย่างหลายๆเรื่องก็เป็นประสบการณ์นะครับส่วนตัวที่พยายามนำมาเผยแพร่ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะหากเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมบ้างแล้วแม้เพียงน้อยนิดผมก็ขอกราบอนุโมทนาในกุศลจิตของท่านนะ วันนี้ผม อยากจะนำเรื่องการทำบุญประเภทไหนที่จะทำให้มีอานิสงส์สูงอานิสงส์แรงเป็นการทำบุญแบบเร่งด่วน หลายๆท่านนะครับก็มีความต้องการที่จะทำบุญกันทุกๆคนแต่ทำอย่างไรจะให้ อานิสงส์ได้แรง ถึง ผู้ล่วงลับ ได้ง่ายได้ไว นะฮะทุกคนก็ปรารถนาแบบนี้หลายๆคนก็ไม่ทราบนะก็ทำกันไปตามที่เคยทำมาไม่ว่าจะเป็นการไปถวายสังฆทานนะการถวาย ภัตตาหารเพลพระถวายภัตตาหารเช้าพระนะฮะก็อันนี้ก็เป็นอานิสงส์มีบุญอยู่แล้วครับมีอานิสงส์สูงอยู่แล้ว แต่จะทำแบบไหนแบบเร่งด่วนนะให้มีผลอานิสงส์สูง ให้ถึงแรงจริงๆ ต่อผู้ล่วงลับก็ เอาแบบกระชับกระชับก็คืออันดับแรกนะครับทำจิตของเราให้บริสุทธิ์ และทำ สังฆทานสังฆทานนั้นให้มีพระ สี่องค์ขึ้นไป ถ้าพระผู้รับสี่องค์ขึ้นไปอันนี้เป็นสังฆทานใหญ่ นะฮะสังฆทานใหญ่โดยอัตโนมัติถึงเราไม่กล่าวว่าเป็นสังฆทานก็จะเป็นสังฆทาน ทันที หาก เราถวายพระผู้รับ หนึ่งองค์สององค์สามองค์ เราต้องบอกว่าถวายเป็นสังฆทาน สังฆทานอย่างเดียวยังไม่พอก่อนที่จะถวายสังฆทานให้เรานำพระพุทธรูป องค์เล็กๆตั้งแต่หนึ่งนิ้วนะฮะตั้งแต่หนึ่งนิ้วขึ้นไป หน้าตักนะครับหัวเข่าฝั่งหนึ่งถึงหัวเข่าอีกฝั่งหนึ่งนะฮะให้ได้หนึ่งนิ้วขึ้นไปจะห้านิ้วเจ็ดนิ้วเก้านิ้วก็ได้จะกี่ศอกก็ได้ร่วมไปในถังสังฆทานนั้น และ มีผ้าอาบน้ำฝนหรือผ้าไตรจีวรร่วมเข้าไปด้วย นะครับ ปัจจัยนั้นให้เราตั้งจิตอธิษฐานว่าขอถวายเป็นธรรมทานสังฆทานวิหารทาน สร้างพระพุทธรูป ถวายค่าน้ำถวายค่าไฟและชำระหนี้สงฆ์ ให้ถวายพร้อมรวมไปในสังฆทานชุดนั้นเลยนะครับสังฆทานนี่ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นถังนะครับจะเป็นอาหารสดก็ได้ นะฮะอาหารสดก็ได้ ให้ถวายแบบนี้เมื่อถวายแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราอุทิศผลบุญ ให้ผู้ล่วงลับ นะฮะจะกลับมาอุทิศที่บ้านก็ได้ ให้ผู้ล่วงลับนั้นจงได้รับได้อนุโมทนาในผลบุญที่กระทำในวันนี้ หากยังไม่มีโอกาสโมทนาหรือไม่ทราบเพียงใดก็ตามขอท่านพญายมราชหากพบดวงวิญญาณผู้นี้เมื่อไรได้โปรดบอกให้เขาได้อนุโมทนาเมื่อนั้นด้วยเถิด ตามนี้นะครับ แล้วอานิสงส์นั้น จะต้องถึงผู้ ล่วงลับที่เราต้องการอุทิศให้อย่างแน่นอนเรียกว่าไม่พลาดและ อานิสงส์ของทานที่เราถวายลงไปมีทั้งสังฆทานจะเป็นของแห้งของอาหารสดก็แล้วแต่ พระพุทธรูป ผ้าแม้เพียงผืนหนึ่งลงไปร่วมในชุดสังฆทานนั้น อานิสงส์มากมายมหาศาลอันนี้หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้บอกเอาไว้นะครับว่า ภูตผีเขามาขอแบบนี้ หลวงพ่อก็บอกว่าผีพวกนี้ฉลาดมากขอแบบนี้แต่การอุทิศนี้อุทิศแบบเร่งด่วนที่ผมบอกนี่ให้ท่านพญายมเป็นพยานด้วยเพราะหากดวงวิญญาณนั้นยังไม่ได้ผ่านการสอบสวนหรือผ่านสำนักพญายมเมื่อโผล่เข้าไปเมื่อใดท่านพญายมเห็นท่านก็จะบอกให้อนุโมทนาทันทีไม่ต้องรอสอบสวนสามารถไปชดใช้บุญนะฮะบนสวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่งตามกำลังหรือชั้นพรหมก็แล้วแต่ตามกำลังนั้นได้ทันที นี่คือ วิธีการทำให้อานิสงส์สูงเร็วและแรงครับ ก็คลิปหน้าพบกันใหม่อยากฟังอยากคุยอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับขอบคุณทุกๆท่านครับสวัสดีครับ